ธัญญ่าตกใจหลังรู้โยเกิร์ตพีเคเลิกกันลั่นเรื่องนี้มันมีคนผิด จากกรณีที่มีกระแสข่าวพีเคปิยวัฒน์กับโยเกิร์ตณัฐชา หลังเพจดังแฉหนัก พิธีกรชายอยากมีโลกสองใบ ขอเมียตรงๆ ว่าฉันเลี้ยงเธอทั้งชีวิตและเขาได้ ทำเอาเมียเศร้ารับไม่ได้ ต่อมาทั้งคู่ พีเคและโยเกิร์ตควงกันมาเปิดใจครั้งแรกและครั้งสุดท้าย พร้อมกับปิดฉากรัก สิบสอง ปี แต่ยังคงความเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันได้ และได้หย่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพลาดไปและก็ขอโอกาสพยายามกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม และจะยัง support โยเกิร์ตต่อไป ล่าสุดธัญญ่าธัญญาเรศเจ้าของฉายาเมียหลวงยืนหนึ่ง เปิดใจเผยว่าได้ดูในรายการก็รู้สึกตกใจ ไม่มองว่าเป็นอาถรรพ์พิธีกรรายการจะต้องเลิกรากัน มองว่าเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นในแต่ละคู่ เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากเลิกลา แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็ต้องยอมรับและ move on ไป ตอนนี้ยังไม่ได้มีโอกาสเจอทั้งสองคน ถ้าเจอก็อยากส่งกำลังใจให้ทั้งคู่ โดยเฉพาะโยเกิร์ต เข้าใจอารมณ์ความเป็นผู้หญิงที่เจอปัญหาแบบนี้แล้วยังคงรู้สึกเจ็บและช็อกมาก เข้าใจว่าผู้หญิงก็อยากแต่งงานครั้งเดียว ไม่ใช่แต่งแล้วเลิก เชื่อว่าน้องเข้มแข็ง อยากให้ผ่านไปให้ได้ เช่นเดียวกันกับพีเค อยากให้กำลังใจ แต่อาจจะถามด้วยว่าทำไมอ่ะ เล่าอีกว่าจากเรื่องที่รู้มามีคนผิดอยู่แล้ว แต่ก็เคารพการตัดสินใจของทั้งสองฝ่าย เชื่อว่าเวลาและกำลังใจจากคนรอบตัว จะทำให้โยเกิร์ตแข็งแกร่งขึ้น และเชื่อว่าคนดีๆจะเข้ามาแน่นอน ส่วนคำว่าโลกสองใบมองว่า สมัยนี้เปลี่ยนแปลงไปมาก ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคู่ หากยอมรับไม่ได้ก็ต้องจบที่การออกมาจากจุดนั้น แต่สำหรับตนเห็นว่าคู่รักมันก็ต้องควรมีแค่สองคนเท่านั้น